ดูดวงชาวราศีกรกฎ พ้นวันที่ 22 ตุลา บาปส่งถึงหน้าประตู หน้าประตูใคร หน้าประตูศัตรูของท่านนะครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker นะครับกดไลค์กดแชร์ถือเป็นค่าครูนะจ๊ะ ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ตกตำแหน่ง The Emperor นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา นับดวงชะตานี้กลัวใครเสียที่ไหนนะผมศัตรูจะพังพินาศนับทุกสิ่งทุกอย่างกลับไปสู่หน้าประตูนับของศัตรูคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีจะโดนจัดหนักจัดเต็ม ดวงชะตานี้ตกตำแหน่งที่ดีนะผมพระราชาแห่งถ้วยด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาของท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา มีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาให้วางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาให้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบุญบารมีวาสนา ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ อัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆตกตำแหน่งสามเหรียญ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาดวงชะตานี้ตกตำแหน่ง The Temperance ท่านจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีฟ้าผ่า The Tower เปี้ยงศัตรูหมู่มารพังพินาศ นับหรือมีเกณฑ์ชะตาการทะเลาะวิวาทกับใครบางคนเข้ามานะผมบาปจะส่งถึงหน้าประตูเขา จัดหนักจัดเต็มให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มเกณฑ์ชะตาการชิงไหวชิงพริบ เกณฑ์ชะตาการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายใครบางคนเข้ามายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้ท่านจะเป็นที่หนึ่งไม่เป็นสองรองใครและท่านเป็นผู้ชนะ ในหัวมีแต่เมฆมองในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าการปกปิดกับทุกสิ่งทุกอย่าง The Empress บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้หันคู่เกิดความแช่มชื่น The Temperance บังเกิดขึ้นในโชคชะตา Hangman เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสังเกตในโชคชะตาของศัตรูของท่านจะพังพินาศ เขามาดีก็จะได้ดีเขามาร้ายก็จะได้ร้ายบาปส่งถึงหน้าประตูเขาแล้วแต่ว่าผลกระทบกับตัวท่านก็เกิดขึ้นนะครับเช่นเดียวกัน Justice ทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณ นะผมไม่นานไม่ช้าดวงชะตานี้จะตกตำแหน่ง The World แก้วแหวนเงินทองเม็ดนิลจินดาจะนำพาซึ่งความสำเร็จถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะนำพามาสู่ตัวท่าน ให้ออกเดินทางไปทางทิศทางตะวันออกดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคสี่ไม้เท้าตกตำแหน่งลื่นเริงสุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีเด็กน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาเพราะฉะนั้นสังเกตคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภมาสู่ตัวท่าน เกณฑ์ชะตาการชิงไหวชิงพริบเกณฑ์ชะตาการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายปูฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง จะนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอีฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี เบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อนเก่าเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตานี้ให้วางแบบแผนประเพณีมองไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกล ด้วยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคให้ท่านปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง ในเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตานี้ตกตำแหน่ง The Temperance ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอีฉาให้ร้ายมีดปักตรงกลางใจใครบางคนจะหักอกของท่าน เขาเรียกว่าอกหักรักคุดนะผมมีดแทงข้างหลังไม่จริงใจ โกหกหลอกลวงปิ้นป้อนคบไม่ได้คนแบบนี้อย่าไปคบ ให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด มันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นท่านควรที่ต้องสังเกตในดวงชะตาของท่านเองดูดวงให้กับตัวเองครับ ว่าดวงชะตาของท่านเป็นยังไงตกตำแหน่งอะไรมีเทวดาอะไร เข้ามาสนับสนุน นะผมดาบสองไขว้แปลว่าโชคชะตาต้องมีเกณฑ์ชะตาต้องตัดสินใจต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง นะผมโอกาสทองโอกาสใหม่ๆเข้ามาประเดประดังให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นับ10เหรียญมันเกิดขึ้นในโชคชะตาก็จริงแต่ปัญหาต่างๆก็มีดดาบเข้ามารุมเร้า มันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตามันเป็นอะไรกันนักกันหนานะมันกลัวเราได้ดีมันกลัวเราประสบความสำเร็จมันอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองสังเกตในดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดมีดดาบปักลงมาเต็มตัว กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างแต่ฟูมันเกิดขึ้นในโชคชะตาโชคชะตานี้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย ปัญหาต่างๆเข้ามาอึดอัดอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง อัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน The Moon มนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดสามถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น มันถึงเวลาลื่นเริงสุขสันต์หรรษาพ้นวันที่22ตุลาบาปส่งถึงหน้าประตูนะผมหน้าประตูศัตรูนะครับถามว่าเราลื่นเริงไหมชีวิตเราลื่นเริงอยู่แล้ว แต่ไม่ได้สนใจว่าศัตรูจะเป็นยังไงแต่ว่าเขาคิดของเขาไปเอง โชคชะตาบุญกุศลวาสนาให้ท่านต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีแล้วท่านจะเป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใครเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเทพเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้า นับสิ่งใดที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านท่านจงต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างถึงแม้จะสู้ไม่ได้ก็ต้องสู้มีสิทธิ์เลือกหรือเปล่าล่ะ ถ้าไม่มีสิทธิ์เลือกท่านก็ต้องจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาสร้างแต่คุณงามความดีถ้าคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราทำถูกต้องทำตามแบบแผนประเพณีแล้ว จงรื่นเริงสุขสันต์หรรษาอย่าไปทุกข์กับมันอย่าไปอมทุกข์กับมันนะผมจงมีความสุขให้มาก นะผมโชคชะตาเอ็มเพสบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตารื่นเริงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่ง2ถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าจะมีสัญญาณสัญลักษณ์เข้ามาบอกกล่าวเล่าสิ่ง เข้ามาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกอดทนอดกลั้น กับทุกสิ่งทุกอย่าง มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาก็จริงแต่ปัญหาต่างๆเหมือนโดนบีบบังคับให้รวยเดี๋ยวนี้ให้เฮงเดี๋ยวนี้ให้ปังเดี๋ยวนี้ให้ประสบความสำเร็จเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นในโชคชะตานี้บุญกุศลนี้ตกตำแหน่งไฮพิเทศ เตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชคนกน้อยนำพาซึ่งข่าวดีแน่นอนมีสัญญาณเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่านแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญในโชคนี้นับนางฟ้าแม่ทูลหัวเทวดานางฟ้าแม่ซื้อจะคอยช่วยสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา จะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ นับสังเกตในโชคชะตาของท่านให้ดีนะผมในเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค นับโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง นับจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังเข้ามาสู่ตัวท่านการส่งมอบหนึ่งไม้เท้าบังเกิดขึ้นในดวงชะตาเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้จะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นปีศาจหมู่มารจะแพ้พ่ายมาลายหายไปสิ้นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์บาปส่งถึงหน้าศัตรูหน้าบ้านประตู นับศัตรูพังพินาศด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker นะครับกดไลค์กดแชร์ถือเป็นค่าครูนะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีสุขสมสมหวังดังใจหมายสวัสดีครับ